สวัสดีค่ะ บ้านหรรษากัดพาเพลินนะคะ วันนี้ เรามีอุปกรณ์ ในการถอนหญ้ามาแนะนำนะคะ อันนี้ได้มาจาก Lazada ซึ่งลดราคานะคะ เป็นอุปกรณ์ ที่ช่วยถากหญ้า ถอนต้นหญ้าได้แบบ ง่ายๆ โดยที่ไม่เจ็บมือนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าวันก่อนไปถาง หญ้าเอง ได้รับบาดเจ็บจากการถอนนะคะมือยังได้แผลอยู่เลย เจ็บมากก็เลย ไปเจอเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เข้าลักษณะเหมือนส้อมเนาะ เห็นในรีวิวเขาทำกันยังไงก็เลยมาลองกันเดี๋ยวเรามาลอง จัดการกับเจ้าต้นวัชพืชนี้ดูนะคะว่ามันจะออกมาเหมือนในรีวิวไหมเขาบอกวิธีการก็คือ สอดไปที่โคนนะคะดึงออก ชึบ เทลง กันแล้วก็ถอนออก อ้าวไม่ออก <laughs> มันจะหลุดออกมาเป็นกอๆเลยนะ ทำไมไม่ออกอะ อ๋อไม่ออกไหนลองดูกอนี้สิ ไหนเนี่ยยังไม่เห็นรากมันเลยอ๋ออยู่ตรงนี้แล้วเราก็ งัดมันขึ้นมา1 2 3อ๋อนี่ไงออกมาแล้วออกมาแล้วนี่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  คงจะต้องทำกับที่ดินเนาะเพราะอันนี้มันเป็นพื้นปูนมันก็เลยดูจะถอนลำบากนิดนึงนะ หรือมือใหม่ทำไม่เป็นก็ ชึบ โอ้ยเนี่ยนี่ไงอ๋อมันต้องหมุน หมุนออกมาก็หลุดออกมาอย่างนี้เลยชึบ อันนี้ก็หลุดมาด้วยหมุนหมุน แล้วก็งัด หมุนแล้วก็ งัดโอ้ยทำไมมัน มือง่ายกว่าไหมเนี่ย ไอ ชึบอย่างนี้ไง อ๋อมันต้นเล็กเขาต้องไปงัดหญ้าต้นใหญ่ๆเนาะ อันนี้ต้นเล็กก็เปิดนี่หลุดมาทั้งยวงอ๋อ มันต้องอย่างนี้เดี๋ยวลองออกใหม่แก้มือใหม่เจ้าต้นแรกนะคะเสียบ เข้าไปแล้วก็หมุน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 แล้วก็1 2 3ปึ๊บ มา หลุดมาแล้ว หมุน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  แล้วก็ ปึ๊บ ได้มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะนะ